สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ ก็จะมาทำเป็นrelationship ระหว่างคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ relationship ระหว่างคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ เราจะ แบ่งไพ่ออกมาครึ่งหนึ่งเนาะ โอ้เดี๋ยวนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา นกรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ไม่แน่ใจ ว่ารู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะยังชัดเจนกับเราไม่ได้นะคะเนาะส่วนตัวเราอะเราคิดว่าเรายังอยากให้โอกาสเขา ก็คือแบบคุณอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาแหละในชีวิตของคุณอะแต่คุณอยากให้โอกาสคนคนนี้กว่าคนอื่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเขาเองอะค่ะ เขายังอยากที่จะโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะคะนะนี่คือสิ่งที่เขาแบบอยากที่จะแบบทำมากที่สุดเนาะแล้วก็ตัวคุณอะ เขารู้นะคะว่าคุณอะ เป็นคนที่แบบมีความเพียบพร้อมนะคะเป็นคนที่แบบว่าใครๆก็ อยากจะได้คนแบบคุณอะคือแบบว่ามีความเป็นแฟนที่ดีภรรยาที่ดีสามีที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยคือคุณอะเพียบพร้อมนะในสายตาเขาอะ ตอนนี้ก็คือตัวเขาเองอะอยากที่จะมั่นคงนะคะ ก็อาจจะอยากมั่นคงเพื่อที่จะดูแลคุณด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นไพ่ The Empress เนี่ยก็คือ คุณเป็นที่รักอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็คงอยากจะให้อะไรที่มันแบบ สิ่งดีๆมอบให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะว่าจะเป็นชาวต่างชาติเนาะหรือมีความเป็นผู้นำมีความเก่งมีความเป็นผู้ใหญ่ อะไรอย่างนี้นะคะคุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะเนาะก็คือ คุณปรับตัวเพื่อคนคนนี้มากๆเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อได้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะไม่ได้โรแมนติกมากนักนะคือแบบว่า คือทำงานอะดูจริงจังกับงานดูจริงจังกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยแสดงออกด้วยนะคะที่นกเห็นเนาะ เขารู้สึกมีความสุข ที่อยู่กับคุณที่ได้รู้จักคุณ เขามีความสุขมากๆค่ะ ส่วนตัวคุณเนี่ย ก็รู้สึกว่า คุณน่ะอยากให้เวลาเขานะอยากให้เวลาที่จะแบบเรียนรู้คนคนนี้นะคะ จนคุณน่ะเก็บตัวคุณไม่ได้เปิดใจให้กับใครคุณก็มีแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะนกมองว่า เขาอะรู้สึก ชอบคุณตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอแล้วนะแต่ตัวเขาเองอาจจะสับสนเนาะก็คือหมายถึงว่าเขาเริ่มที่จะรู้สึกดีกับคุณตั้งแต่แรกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะ แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะความไม่แน่ใจของเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขายังไม่พร้อมนะคะที่จะดูแลใครหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งมากนะเก่งมากๆดูแลตัวเองได้เป็นคนที่ชัดเจนมากพูดก็พูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนกมองว่าเขาอะมองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบชัดเจนมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะซึ่งไพ่สองดาบที่ของเขาขึ้นมาใบแรกเนี่ย เขาอาจจะไม่มีความมั่นใจก็ได้นะที่จะแบบว่า ดูแลความสัมพันธ์นี้ได้ดูแลคุณได้หรือเขาจะทำให้ดีที่สุดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็มองว่า เขามองว่าคุณเก่งนะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ ใน ระหว่างนี้คุณก็รู้สึกอึดอัดแล้วแหละนะคะอึดอัดที่แบบว่าจะยังไงนะคะ เขาก็อาจจะสนใจแต่งานไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะนี่คือสิ่งที่นกเห็นนะคือแบบว่าเขาสนใจกับชีวิตของเขามากๆอะค่ะ แต่ตัวคุณอะคุณเริ่มที่จะแบบอึดอัดแล้วนะ โอเค คุณเป็นฝ่ายประคับประคองความสัมพันธ์นะคะและในเมื่อในวันที่คุณแบบ เริ่มที่จะแบบ ไม่มั่นใจ ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ นกว่าคุณแสดงออกนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะว่าคุณรู้สึกอะไรยังไงและทีเนี้ยคุณเริ่มที่จะแบบ แสดงออกมาว่าคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มแบบ อยากจะจริงจังกับคุณอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะเนี่ย The Sun อะ นกมองว่าอาจจะมีช่วงที่ตัวของคุณหายไปจากเขาหรือเงียบไปนะคะ ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณทำให้เขาเนี่ยอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะนะThe Sun อะจริงๆเขามีความสุขมากๆนะคะในช่วงที่ชีวิตเขามีคุณนะคะคือเป็นความสุขความสดใสหรือคุณทำให้เขาอ่ะแบบกลับมามีรอยยิ้มมีความสุขในชีวิตในทุกๆวันนะคะนกว่าจะมันมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่คุณแบบเงียบไปห่างหายจากเขาไปอะค่ะเนี่ยค่ะคุณถอยออกมาจริงๆนะคะบางคนนี่แบบถอยออกมาเยอะมากบางคนก็คือเริ่มที่จะค่อยๆถอนตัวออกมาแล้วเพราะว่าเขาอะไม่ค่อยชัดเจนหรือทุ่มเทกับเราในวันที่คุณทำแบบนี้เขากลับรู้สึกว่าเขาอยากได้รับโอกาสเขากลับแบบอยากที่จะทุ่มเทกับคุณมากขึ้นในวันที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ถอยออกมาค่ะคือตอนนี้ค่ะจะยังไงก็ตามนะคะไม่ว่าเขาจะมีมากมีน้อยเนาะอาจจะเป็นเวลานะเป็นสถานะทางการเงินของเขาหรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาให้คุณได้อะเขาจะให้คุณหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเขาณเวลาเนี้ยคือเขามีอะไรเขาก็อยากมอบให้คุณให้หมดคือแบบเขารู้ว่าคุณคู่ควรนะคะเขาเหมือนกับเขารู้ตัวว่าเขาต้องทำยังไงกับคุณนะคะคุณก็อาจจะเริ่มคิดแล้วนะว่าจะยังไงต่อดีนะคะคุณรู้สึกถึงความสับสนที่มันเกิดขึ้นในใจคุณคือคุณอะต้องการอะไรที่มันชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ตัวเขาเองเนี่ยที่กระทำกับเราอะอาจจะยังอยู่ในจุดที่แบบเริ่มต้นอยู่นั่นแหละอยู่ในจุดนั้นอะคือมันไม่เติบโตสักทีอะซึ่งตัวเราเองอะก็อยากจะได้อะไรที่มันดูมั่นคงแล้วเนาะเขาจะพยายามมากขึ้นอย่างที่บอกอะค่ะว่าในวันที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจในวันที่คุณรู้สึกถอยห่างจากเขาไปอะเขากลับที่อยากจะมาพยายามกับคุณมากขึ้นคุณเยียวยาตัวเองจริงๆนะคะคุณเยียวยาตัวเองคุณแบบกลับมาอยู่กับตัวเองโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นคุณอยากสบายใจคุณไม่อยากรู้สึกเครียดหรือว่ากดดันอะไรอีกแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยคุณเลือกความสบายใจอะค่ะ สิ่งที่เขากังวลก็อาจจะเป็นคุณแตกต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของเชื้อชาติได้ด้วยนะคะเนาะ นกมองว่าตัวคุณเองอะเริ่มคิดแล้วแหละนะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้มันมีผลดีขึ้นมาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่แบบคุณเริ่มที่จะคิดละมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะดีขึ้นกว่านี้ได้อีกไหมความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้ก็คือเขารู้แล้วนะคะในวันที่คุณถอยห่างอย่างที่บอกไปเขาเริ่มรู้แล้วว่า คุณจริงใจกับเขาคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่ใช่นะคะคุณเป็นคนที่ เขารู้สึกได้ว่าคุณจริงใจกับเขามากๆค่ะ นกว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็พร้อมที่จะแบบ เดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วนะถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นมากกว่าเดิมอะซึ่งนกรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ไพ่7เหรียญขึ้นมาเหมือนคุณพิจารณาแล้วนะว่าเนี่ยจะยังไงดีฉันควรไปต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณถามตัวเองอะค่ะ ตัวเขาก็ทำงานนะคะ ทำงานแต่ตอนนี้ก็คือมีความรู้สึกแบบกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้นรู้สึกว่า คิดถึงคุณนะคะคิดเกี่ยวกับการที่ อยากจะจริงจังอะไพ่10ถ้วยอะนะคะ อยากจะจริงจังอยากที่จะดูแลคุณ มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเวลานี้นะ7ดาบ นกว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่แบบ ไม่มั่นใจในเรื่องของการที่จะมีคอมมิตเมนต์เนาะ คือถ้ามีแค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปอย่างเงี้ยคือเขาแบบคุยได้นะ มันไม่ได้ยากสำหรับเขาแต่พอที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือความสัมพันธ์ที่จริงจังอะค่ะเขากลับรู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจเขาไม่มั่นใจในตัวเองเนาะตัวเราเองอะก็เจ็บปวดกับความรักมามากแล้วนะคะ นะแล้วก็ ขอดู3ดาบ เราเป็นคนที่รักใครก็รักจริงๆนะคะเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆนะ นกมองว่าเขาจะมั่นใจมากขึ้นนะ เขาจะมั่นใจมากขึ้น เขาจะทำดีมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ คุณจะเห็นว่าเขาใส่ใจคุณมากขึ้น เขาอยากจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนี่ย คุณจะเห็นความสม่ำเสมอความตั้งใจของเขาเนาะ แน่นอนแหละ นกมองว่าท้ายที่สุดก็คือคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะเป็น คู่ของคุณ ที่คุณจะได้คอมมิตเมนต์กันนะคะนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณ เขาก็จะกลับมานะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันอย่างที่บอกว่าเขา ไม่มั่นใจในตัวเองหรือไม่พร้อมก่อนหน้านี้นะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เนาะ ล้มล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะแบบ เป็นความรักครั้งใหม่ให้กันและกันเนาะ นกว่าเขาจะพร้อมมากขึ้นเห็นไหมเนี่ย คือเขาจะพร้อมที่จะมีความรักดูแลคุณมากขึ้น เขาจะพร้อม มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความกระตือรือร้นหรือมีความพร้อมที่จะรักมากขึ้นนะคะ เนี่ยเขาเป็นราชาไม้เนาะ แล้วคุณก็จะแปลกใจนะคะ คุณไพ่ The Tower คุณจะแปลกใจเลยว่า อุ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง จากที่เมื่อก่อนเขาดูแบบไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับเรา ไม่ได้อยากที่จะมีสถานะ ไม่ได้พร้อมสำหรับเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบ ความรู้สึกของคุณนะ คือคุณจะแปลกใจมาก เพราะว่าคุณไม่คาดคิดคาดฝันว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็น พลังงานความรักของคุณ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ